When I was a little child, I naturally would see magic in the world round me. Now I often get so tired.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าเป็น makeup แบบโทนส้มๆแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นโทนส้มที่เดียรู้สึกว่าเป็นโทนส้มที่มีความสดใสนะ ไม่ใช่ส้มที่แบบอมน้ำตาลหรือติดน้ำตาลนะอันนี้เป็นส้มที่แบบเฮ้ยน่ารักสดใสแต่งไปทำอะไรที่มันดูสดใสได้แต่งไปเที่ยว แต่งลุคแนว summer หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเข้ามากๆนะคะโอเค ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยว่าลุคนี้นะคะ ใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างแล้วก็แต่งยังไงบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นอย่างแรกเดียจะมาทาเป็น cushion นะคะ วันนี้ลุคของเราอ่ะมันจะออกเป็นแบบส้มที่ดูสดใสนะ เป็นส้มที่เห็นแล้วปุ๊บแบบดูสดใสขึ้นมานะคะ เดียมี cushion ของ Jung Saem Mool สองตัวใช่ปะรุ่นที่เป็น Master Glass กับเฮ้ยรุ่นที่เป็น Master Class กับรุ่นนี้นะคะ แต่เดียชอบรุ่นที่เป็น Master Class มากกว่า เดียรู้สึกว่าอันนั้นอะเข้ากับผิวเดียมากกว่า ตอนที่เดียรีวิวไปอะเดียเคยบอกว่าเออมันดูแบบเปียกใช่ปะแต่ว่าพอใช้จริงๆอะชอบมากทุกคนคือที่ชอบอะเพราะว่าผิวมันไม่ drop เลยนะคะ ระหว่างวันมันให้ผิวที่ดูสวยตลอดทั้งวันเลยนะ พอลง cushion เสร็จนะคะ ผิวเราก็ดูดีขึ้นมานิดนึงแล้วใช่ไหมเราก็จะมาลงเป็นคอนซีลเลอร์ของ Tarte ต่อนะ อันนี้เดียจะลงบริเวณตรงใต้ตาแล้วก็พวกแบบสิวตรงนี้ของเดียนะคะ จริงๆช่วงนี้ก็ไม่ได้มีสิวเยอะมากนะ แต่ว่าก็ปิดๆนิดนึงนะคะ แบบมันเป็นเหมือนรอยเก่าๆอ่ะทุกคนที่มันยังไม่ได้หายดีนะคะ เดี๋ยวก็ใช้พัฟ cushion อันเมื่อกี้ของ Jung Saem Mool ตบๆไปเลยนะ มันก็ง่ายดีแล้วก็เร็วด้วย ปกติอะเดียไม่ค่อยแต่งหน้าเป็นโทนส้มเลย แต่ว่าพอลองปัดแก้มเป็นโทนส้มครั้งหนึ่งอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองก็ได้อยู่นะกับสีส้มอะไรเงี้ย ก็เลยลองแต่งเป็นโทนส้มดูนะคะ คิดว่ามันน่าจะเข้าอยู่ เขียนคิ้วใช้ของ Browit นะคะ มันเลอะๆนิดนึง เดียก็ใช้กับแปรงที่เขามีมาให้เลยนะคะ ตอนนี้คิ้วมันอาจจะดูรกๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเดียไว้คิ้วอยู่ เดียกำลังจะลองไปกันคิ้วที่ร้านครั้งแรกนะทุกคน เดียยังไม่เคยไปแบบกันคิ้วจริงจังที่ร้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาแต่งตากันนะคะ เดียใช้เป็น ทรี ซี อันนี้ลงเป็น base ที่ตาก่อนนะ ลงไปทั่วตาเลยนะคะ อันนี้เป็นสีที่ออกแบบว่าส้มๆนิดนึงเห็นไหม คือเพราะว่าเดียไม่ค่อยแต่งโทนส้มบ่อยใช่ปะทำให้ไม่ค่อยมีอายแชโดว์ที่เป็นสีส้มเลยเพื่อนๆ ก็เลยเออเอา primer เนี้ยมาทาเป็น base ให้มันดูส้มๆหน่อยเห็นไหมมันเริ่มจะส้มขึ้นมาแล้ว ส่วนใหญ่โทนที่เรามีคือจะเป็นออกชมพูตุ่นชมพูน้ำตาลอะไรแบบเนี้ยเยอะมาก เดียก็จะใช้เป็น palette อันนี้เป็นของ romand นะ อันนี้เป็น romand ที่ X กับ Line Friends นะคะ มันจะมีน้องแซลลี่ที่เป็นเป็ดน้อยอยู่ตรงนี้นะ เดียจะใช้สีเนี่ยทาทั่วเปลือกตาก่อน อันนี้มันจะมี shimmer แบบเล็กๆนะ เดียจะทาไปเลยทั่วเปลือกตา ทาทับเมื่อกี้ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะใช้เป็นแปรงพุ่มๆนะคะ กับสีส้มอันนี้นะ อันนี้มันจะแบบมีความติ่งชมพูเล็กๆนะ แล้วเดี๋ยวก็จะจุดไปบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ตรงแบบเบ้าตาของเรา แล้วก็คัดมาจากด้านหลัง เนี่ยคัดมาจากด้านหลังแล้วเราก็เกลี่ย อาจจะเปลี่ยนเป็นแปรงที่ดูฟุ้งๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยแบบนี้ แล้วเดียก็จะใช้เป็นสีนี้ที่มันจะออกเป็นเหมือนแบบขาวๆมุกๆนิดนึงนะคะ บริเวณหัวตา แล้วเดียก็จะใช้นิ้วนะคะกับ glitter อันนี้นะ แตะให้แบบแค่นิดๆพอนะคะ แล้วก็แตะๆบริเวณตรงกลางตาตรงนี้เลย อันเนี้ยคือมันจะเป็น glitter เลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม มันจะเป็นแบบเม็ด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 เลยเห็นไหมเนี่ย พอได้แบบนี้นะคะ เดียก็จะมาใช้ palette ของ Holika Holika นะ ใช้กับสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ เราจะมาทำ dolly eye เบาๆกัน นี่เราก็วาดลงไปสร้างแรงเงา สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองอะมีใบหน้าที่ดูยาวใช่ปะหรือมีพื้นที่ตรงเนี้ยเยอะการทำ dolly eye อะจะทำให้ช่วงตาเราโตขึ้น แล้วก็จะทำให้หน้าเราที่มันดูยาวอะมันดูสั้นลงด้วยนะคะ เพราะว่าตาเรามันดูโตขึ้นแล้วมันจะกินพื้นที่ตาตรงเนี้ยแล้วก็เลยจะลดพื้นที่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีวิงวิงอันเดิมนะคะ เป็น dolly eye ของเรา เห็นไหมมันจะทำให้เราดูแบบแบวๆขึ้นอะเดียจะเติมสีนี้นะคะ ที่บริเวณหางตาตรงนี้เล็กๆ ให้มันดูเหมือนแบบสีส้มมันไล่ลงมานิดนึง แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ทาทับไปบริเวณหางตาตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้วเราจะมาใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้กรีดอายไลเนอร์กันนะคะ ใช้เป็นเหมือนแปรงบางๆ ทรงแบบเหมือนที่เขียนคิ้วนะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะดึงหางตาเรานิดนึงใช่ปะ แล้วก็วาดไป มันจะเป็นทรงออกมานิดนึง ซึ่งการกรีดอายไลเนอร์แบบเนี้ย มันจะทำให้ตาเราอะดูมีความธรรมชาตินะ ดูมีความหวาน เห็นไหม มันจะมีออกมาแค่นิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใช้เป็นเหมือนแบบ liner ที่เป็นแบบเมจิกไปเลยอะมันจะดูเหมือนจริงจังขึ้นมาหน่อย มันจะเห็นชัดกว่าแบบนี้ แบบนี้มันจะดูธรรมชาติกว่า มันจะมีความฟุ้งๆกว่านะ ตาเสร็จแล้วเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ พอตาเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา contour หน้ากันนิดนึงนะคะ อันนี้คือเดียเพิ่งซื้อมาลองไม่นานนะคะ ทั้งคู่เลยทั้งแปรง contour ของ Real Techniques แล้วก็อันนี้จะเป็นไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมมันคือของเปียหรือเปล่า เป็นสีเบอร์ศูนย์แปดนะคะ เป็น Peanut Blossom ใช่ปะอันนี้คือเอามาใช้ contour ใช่ไหมมันจะมีความติดอมเทานิดนึง ซึ่งปกติไม่เคยใช้ contour ที่มันมีความติดอมเทาเลยทุกคนปกติมันจะเป็นติดออกส้มน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส้มน้ำตาลไม่ได้เยอะมากใช่ปะอันนี้เป็นแบบสีเทาครั้งแรกของเดียนะแล้วเดียลองแล้วเดียรู้สึกว่าโอเค contour กรอบหน้าอย่างเงี้ยตรงนี้นะคะ มันมีความธรรมชาติขั้นสุดมากๆนะคะ มันแทบไม่รู้เลยนะว่าเดียมีการ contour หน้ามาอะไรเงี้ย แต่ที่เดียชอบเลยนะ คือเดียว่าสีเนี่ยเหมาะกับการมา contour จมูกมาก หรือว่าทำให้ดั้งเราดูมีดั้งขึ้นมาโดยที่สีมันดูธรรมชาติมากๆเลยนะคะสำหรับเดียเนาะ แต่เดียก็รู้สึกว่าสีนี้นะ คือต้องมีความขาวนิดนึง ถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้ขาวมากนะ เดียว่าสีเนี้ยมองไม่เห็นเลยแบบมองไม่เห็นเลยดูดิ เห็นปะคือสีมันมีความค่อนข้างอ่อนนะ แต่ถามว่าชอบไหมชอบตรงที่มันดูธรรมชาติโคตรๆอะ contour จมูกก็คือแบบง่ายมากอย่างนี้ เดียจะใช้แปรงอันเนี้ยเพราะมันมีความค่อนข้างพุ่มเล็กอยู่แล้วใช่ปะเดียก็จะบีบมันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อย่างนี้เลย อันนี้คือถ้าแบบเป็นวันที่รีบๆออกไปข้างนอกทำแบบนี้จริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันให้ feel ที่ดูฟุ้งกว่า แต่ถ้าใครถนัดแบบแปรงเล็กก็แปรงเล็กก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันดูแบบเลอะด้านบนใช่ปะใช้แปรงปัดแป้งอะปัดปัดมันหน่อยอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันนะคะ อันนี้ใช้เป็นโรมานสีศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าชื่อสีอะไรนะ มันเป็นภาษาเกาหลีกับแปรงของ Jung Saem Mool นะคะ นี่เป็นแปรงปัดแก้มที่เดียชอบมากทุกคนดูดิ มันจะอันประมาณเท่านี้ คือที่เดียชอบอะเพราะว่าอันเนี้ยเหมาะกับการแบบ tap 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 ตรงจุดที่เราต้องการปัดมากๆ อย่างเช่น เวลาที่เดียต้องการจะปัดหน้าแก้มนะ อันนี้คือเหมาะมากๆ มันแบบพอดีกับบริเวณหน้าแก้มตรงนี้ของเดียมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะทาเลยนะ อันนี้คือเราจะปัดแค่บริเวณหน้าแก้มนะคะ ดูดี เราแค่ tap tap ไปอย่างนี้ สำหรับใครที่ชอบลงปัดแก้มเป็นจุดๆเงี้ย เดียแนะนำแปรงอันนี้ของ Jung Saem Mool มากๆเลยนะ เดียชอบมากทุกคนแบบดีมากๆ ตอนนี้คือเราก็ได้แก้มประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหม แต่ว่าเดียจะมาใช้สีเบอร์ศูนย์สองนะคะ แต้มไปบริเวณแบบตรงกลางแก้มให้มันดูแบบน่ารักขึ้นมาอีกนะ แบบดูมีสีขึ้นมาอีก แล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เมื่อกี้เรายังไม่ได้กดมันลงเนาะ แล้วก็แต้มแค่นิดเดียวตรงกลางนี้เลย นี่เห็นไหมมันจะมีความแบบอมส้มที่มีความพีชขึ้นมาหน่อยนะคะ เห็นปะ อันนี้มันจะเป็นแบบส้มแบบส้มไปเลยอะแต่อันนี้มันจะมีความพีชขึ้นมานิดนึงตรงกลาง นี่ แตะตรงนี้หน่อย แก้มแล้วเราก็จะมาต่อที่ไฮไลท์นะคะ อันนี้ใช้เป็นของ Bobbi Brown นะ อันนี้เป็นสี Pink Glow นะคะ เราจะปัดไฮไลท์บริเวณนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก่อนที่จะทาปากนะ เดียขอกลบริมฝีปากเดียนิดนึง ด้วย cushion ที่เราทา อันนี้เดียใช้เป็นของเปียแบบสีที่ชื่อว่าชายนะคะ เป็นสีศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ อันนี้ทาทั่วริมฝีปากเลยนะคะ อันเนี้ยคือสีมันก็จะดูแบบส้มมากๆเลยนะ เดียรู้สึกว่าเดียทาแค่ส้มแบบเนี้ยไม่ค่อยรอดทุกคน มันไม่ค่อยเข้ากับเดียเท่าไหร่นะคะ เดียเลยจะเติมให้มันมีความแดงนิดนึงในริมฝีปากของเดียนะ อันนี้เดียใช้เป็นของ Etude นะคะ รุ่น Fixing Tint นะ เป็นสีเบอร์ ศูนย์หก Soft Walnut นะคะ เดียจะแต้มไปบริเวณด้านในริมฝีปากของเดียให้มันมีความแดงขึ้นมาหน่อย แล้วเราก็จะมาปิดท้ายด้วยการฉีด Fixing Spray นะคะ
When I was a little child, I naturally would see magic in the world round me.
เจน และนี่ก็คือเป็น finish look นะคะของการแต่งหน้าโทนสีส้มให้ดูสดใสมากๆ เดียรู้สึกว่าเดียแบบสดใสมากๆในตอนนี้ ใครเห็นหน้าเดียก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือคนที่นอนเต็มอิ่ม ดื่มน้ำเยอะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คือแบบสดใสพร้อมไปลุยกับทุกๆอย่างแล้วนะคะ ถ้าใครชอบลุคแบบแต่งหน้าโทนส้มๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้เดียแบบมาแต่งลุคไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย